Chegou a hora,
ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่น
solta o som.
เคย นะครับช่อง
Chegou a hora,
brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็ จะมาสอนรับนี่เห็น
Chegou a hora,
ไหมที่พี่ใส่อยู่นะครับนี่นะครับเป็นหัวฟักทองฟรีๆยกเซิร์ฟถาวรเลยนะครับย้ำว่าได้ถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับกติกาจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับสำหรับ
solta o som.
กิจกรรมนี้นะครับก็
Chegou a hora,
เป็น GM แจกยกเซิร์ฟเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ก่อนจะไปดูนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็มีแจกเพชรแล้วก็แจกโค้ด
solta o som.
Free Fire ยกเซิร์ฟด้วยนะครับผมจะเป็นแจกตอนไหนในคลิปแน่นอนแต่พี่ไม่บอกนะครับว่าจะแจกกลางคลิปหรือท้ายคลิปหรือก่อนคลิปนะครับผมก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมนี้กันก่อนเลยนะสำหรับ กิจกรรมการแจก
Chegou a hora,
นะครับผมหัวฟักทองนะครับผม
solta o som.
กิจกรรมนะครับฮาโลวีนนั่นเองนะครับอ่ะก็ให้เข้ามาที่เพจ Garena Free Fire เลยนะครับนี่เลย Garena Free Fire Thailand นะครับก็จะมีกิจกรรมที่GM โพสต์ไว้นะครับนี่เลยนะครับก็คือร่วมสนุกนะครับนางนพมาศนะครับสยองคืนฮาโลวีนนั่นเองนะครับชวนเหล่าชาว Free Fire มา mix กับ match ในชุดเกมนะครับในธีมสวยสยองนะครับเพื่อรับสิทธิ์ของรางวัลสุดหลอนหัวฟักทองนั่นเองนะครับนี่นะครับกติกาง่ายๆนะครับการรับหัวฟักทองฟรีๆถาวรนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยแบบที่พี่ใส่นะครับผมก็คือกติกานะครับก็คือแคปรูปนะครับ mix และ match นะครับในแฟชั่นนะครับผมในเกมนะครับ2นะครับผมคอมเมนต์รูปพร้อมชื่อ UID นะครับผมผู้โชคดี 20 คนแรกนะครับที่ทำถูกกติกาและแต่ง รูปได้สวยสยองถูกใจทีมงานรับหัวฟักทองฟรีๆถาวรนะครับ1อันฟรีๆเลยกิจกรรมก็มีมาตั้งแต่วันที่ 29 แล้วนะครับ6โมงเย็นนั่นเองนะครับถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผมประกาศผลเนี่ยวันที่ 3 นั่นเองนะครับวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับผมก็ นะครับผมนี่นะครับตัวอย่างที่ GM โพสต์ไว้นะครับนี่เลยนะครับผมนะก็จะเป็นรูปตัวอย่างเลยนะมีชื่อในเกมนะครับผมแล้วก็ UID แล้วก็ hashtag นะครับผมนางนพมาศสยองนั่นเองนะครับแล้วก็ hashtag อีกหนึ่ง FFTH นั่นเองนะครับรูปตามนี้เลยนะครับนี่ก็จะมีหลายคนมาคอมเมนต์แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่คอมเมนต์นะครับก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับนี่ก็ใส่รายละเอียดด้วยนะครับผมให้ตรงตามที่ GM บอกนะครับแล้วก็รอลุ้นผลวันที่3นะครับรอลุ้นผลวันที่3พฤศจิกายนนะครับได้รับหัวแบบนี้เลยนะครับแบบพี่เลยเห็นไหมนะครับดีนะครับเป็นหัวฟักทองฟ รีๆ
Chegou a hora,
ถาวรนะพี่ก็ มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะ
solta o som.
กิจกรรมตั้งแต่นานแล้วนะครับที่พี่รับไว้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับอยู่ในส่วนไหนนะครับผมนะก็เข้ามาที่ collection นะครับผมอันนี้เป็นของพี่นะครับผมนะเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนเลยแต่งตัวเข้ามาแต่งตัวนี่หว่าเข้าผิดก็ผิดก็อยู่ในส่วนนี้นะครับผมนะถ้าใครได้แล้วก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับผมเป็นแว่นตานะครับนี่ นะครับผมโคตรเท่นะครับผมนี่เลยนะครับผมพี่ก็มีไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าคลิปนี้พี่มาบอกกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับใครอยากได้หัวฟักทองโคตรเท่นะพี่บอกเลยนะครับนี่นะครับได้ฟรีถาวรเลยนะครับยกเซิร์ฟเลยนะครับผมเนาะโอเคนะ ครับเพื่อการเสียเวลาพี่ว่าเราไป
Chegou a hora,
แจกเพชรกันดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆพี่แจกทุกคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์UID
solta o som.
คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นนะครับถ้าดูไม่จบเดี๋ยวจะไม่เข้าใจแล้ว ก็
Chegou a hora,
ไม่ได้เพชรนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปแจกเพชรกันดีกว่านะครับก็
solta o som.
พี่เอาลิงก์คลิปที่ลงเมื่อวานนะครับผมนะก็มีทั้งหมดเนี่ย231คอมเมนต์เลยถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะก็มาเรามาดูกันผู้โชคดีในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่แจกสดโชว์สลิปกันเลยนะครับผมเหมือนทุกคลิปเลยนะครับแจกจริงโชว์จริงช่องพี่เท่านั้นนะครับผมปุ๊บสุ่มเลยนะครับผมคนแรกโอ้โห ไม่มีชื่อเฟซนะครับผม อุ้ยน่าเสียดายนะครับผมนะคนที่2ว่าไง คนที่2เป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมเหตุผลอยากได้ชุดสวยๆค่ะเอาไปสุ่ม ด้วยขอนะคะโอเคจัดไปน้องสาวนะครับผมนี่ก็มี UID แล้วก็ชื่อเฟซนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมเดี๋ยวขอใส่ UID ก่อนนะครับว่าถูกหรือเปล่านะครับทำไมไม่มีให้กดโอเคมาละเดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ปึ๊บ ตรวจสอบภาพ จักรยานนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ปึ๊บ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 ก็สำหรับใครอยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเลยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าใครไม่ทำตามก็คือจะอดนั่นเองนะครับต้องทำถูกกติกาแบบน้องคนนี้ด้วยนะครับนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมโชว์สลิปกันไปเลยนะครับพี่แจกจริงทุกคลิปนะครับกดย้อนไปดูได้เลยนะครับผมมีสลิปทุกคลิปเลยนะครับเดี๋ยวพี่ใส่เลยนะกันนะครับผม3 2 1ไปครับผม ปึ๊บดีนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับ diamond ฟรีแล้วนะครับ68 diamond นะครับผมสำหรับใครที่ อยากได้แบบนี้นะครับผมอยากได้แบบน้องคนนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยแล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบห้ามรีแม้แต่วิเดียวเลยนะครับผมโอเคก็เข้ามาในเกมกันต่อเลย นะครับผม
Chegou a hora,
เดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะมีในส่วนนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม
solta o som.
free pass นั่นเองไอ้ fire pass นะครับผมนะ ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็จะอยู่ในส่วนไหนว่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับที่เข้ามาใหม่เนาะนี่เลยนะครับที่เข้ามาใหม่นี่นะครับเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมปึ๊บนะครับนี่นะครับก็ถ้าเราซื้อแล้วนะครับก็จะมีให้กดรับเพชรด้วยนะครับผมนะ นี่โคตรเท่นะครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วก็ จะมีเรื่อยๆนะครับนี่แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะมี pre-order นะครับผม pre-order เสียกันสูงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวพี่หาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็จะอยู่ในส่วนนี่กิจกรรมหน้าแรกเลยนี่นะครับผม pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับรับเลยหมวก State Master อะไรสักอย่างนะครับผมนี่เลยนะครับหมวกตัวนี้ก็ใส่ได้ ทั้งชายและหญิงเลยนะครับผมนี่เลยก็ จะใช้เพชรเนี่ยนะครับ 1,000 เพชรนะครับในการซื้อ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับก็ได้เลื่อนเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเพื่อปลดล็อกของรางวัลมูลค่ากว่านะครับ 10,000 เพชรเลยนะครับปลดล็อกภารกิจสูงสุดนะครับเพื่อรับ ขั้นมากขึ้นนะครับเพิ่มขีดจำกัดโกรายวันเนี่ย100 ต่อวันเลยนะครับแล้วก็แสดงชื่อเป็นสีแดงนะครับในประกาศการสังหารศัตรูนะครับแล้วก็ได้รับ50ขั้นไปทันทีเลยนะครับในการสมัคร pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชร 1,000 ฟรีๆเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับคลิปนี้ พี่ขอ 1,000 ไลค์ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพี่แจกเพชร 1,000 เพชรฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มแจกนะครับขอให้ถึงนะครับผมพี่ทำคลิปมาก็ไม่ถึงสักทีนะครับผมพี่อยากถึงนะครับผมครึ่งชั่วโมง 1,000 เพชรเนี่ย1,000 ไลค์เนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้จบด้วยนะครับในส่วนตัวละครนะครับผมนี่เลยนะครับที่เข้ามาใหม่โอ้โห โคตรเท่นะครับผมก็จะมี ในส่วนนี่เลยนะครับผมแว่นตาโคตรเท่นะครับสายฮิปฮอปเลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ในส่วนตัวผู้หญิงเนี่ย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับชุดสวยเป็นเสื้อกันหนาวนะครับผมอ่ะแล้วก็ทรงผมหมวกแว่นตาอย่างเท่นะครับพี่บอกเลยนะครับผมแล้วก็อีกนึงก็จะเป็นหมวกตัวนี้เลยนะครับดีนะครับก็จะมีเพลงมีแชทขึ้นข้างบนหัวนะครับผมโคตรเท่พี่บอกเลยนะสำหรับ pre-order เสียงสูงที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับสำหรับโค้ดนะครับ โค้ดที่ GM แจกนะครับเป็นโค้ด Shatter กันบล็อกนั่นเองสำหรับใครยังไม่ใส่หรือว่ามี รหัสสำรองนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับก็ใส่ได้คนละครั้งเท่านั้นเองนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ด Shatter กันบล็อกนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับก็หมดเขตในวันที่เท่าไหร่ล่ะนะครับวันอาทิตย์อะนะครับวันอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับก็เป็นโค้ด NXPH นะครับ TJ3C นะครับ3UUB นะครับ 8TCA นั่นเองนะครับก็ใส่ไอยกเซิร์ฟเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็จะเป็นโค้ด กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวน้องๆไม่เข้าใจนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเฮ้ยพี่เข้าไม่ได้วะ <laughs> เน็ตเป็นไรวะเนี่ยนะครับผมเอาใหม่นะครับนี่จะอยู่ในส่วนกล่องนะครับแล้วก็เป็นกล่องแดงตัวนี้นะครับที่เห็นไหมก็จะมี skin ปืน3วัน1วันต่างๆนะครับผมไว้เล่นขำๆคลายเครียดกันนะครับก็ไม่ถาวรนะครับผมโอเค เนาะ
Chegou a hora,
นะครับพี่ ก็สอนไปที่เรียบร้อยการรับ
solta o som.
หัวฟักทองฟรีๆนะครับถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วแต่ดวงใครจะได้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ในเพจกันด้วยนะครับผมไปคอมเมนต์กันเพจกันด้วยสำหรับใคร อยากได้นะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
โอเคก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนะครับการรับหัวฟักทองฟรียกเซิร์ฟนะครับแล้วก็เพชรที่พี่แจกยกเซิร์ฟเลยนะครับพี่สุ่มยกเซิร์ฟเลยตามคลิปที่พี่บอกนะครับแล้วก็ในส่วน กิจกรรมนะครับกิจกรรมe-sport quiz นะครับก็คือคำถามประจำสัปดาห์ก็คือ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับที่จะถึงวันจันทร์เนี่ยก็คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับพี่มาเฉลยให้นะครับผมเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้แน่นอนนะครับผมไม่ต้องพลาดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่รับลูกซองถาวรไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับพี่ก็ใครที่ตอบตามพี่ตั้งแต่แรกอะเริ่มต้นอะก็คือได้แน่นอนนะครับผมพี่ก็รับไปที่เรียบร้อยคือลูกซองถาวรเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ครับผมสำหรับใครอยาก
Chegou a hora,
เพชรฟรีอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผมไว้เจอกัน
solta o som.
คลิป หน้านะครับสำหรับคลิปนี้
Chegou a hora,
กราบสวัสดีครับ
solta o som.